หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ท่านตั้งแต่ ในอดีต ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระที่ผู้คนนับถือมากมายในสายวิปัสสนาธุระนะครับท่านมีปฏิปทาในการสอนในการให้ข้อคิดสำหรับผู้ที่ศึกษาในด้านของการวิปัสสนากรรมฐานของเราครับก็เป็นเป็นที่น่ายินดีที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็อยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมกันสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นให้แล้วเสร็จ ซึ่งจะมีการสร้างที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษา พระธรรม คำสอนและความรู้เกี่ยวกับสายพระป่ากรรมฐานรวมถึงการไปเป็นสถานที่ฝึก วิปัสสนากรรมฐานตามปฏิปทาของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ
พุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรมสามารถร่วมบุญสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดสัมปัตตวนาราม จังหวัดนครราชสีมา โดยร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดสัมปัตตวนาราม เลขที่บัญชี สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ห้า มุตโตไทย พระครูวินัยทร มั่นภูริทัตโต พระผู้เลิศทางธุดงควัตร พระอาจารย์ใหญ่ของธรรมยุทธนิกาย ท่านปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระวินัยสงฆ์ และยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรอย่างเคร่งครัด อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เกิดจากความตั้งใจและความศรัทธา เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา รำลึกถึงพระบุรพาจารย์และครูบาอาจารย์ ที่ท่านฝากหลักธรรมที่เฉียบคม เต็มไปด้วยข้อคิดปัญญา เป็นมรดกตกทอดมาให้ลูกหลานชาวพุทธจนถึงทุกวันนี้ วัดสัมปัตตวนารามธรรมยุทธนิกาย จึงอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรม สร้างกรรมดี เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พ่อแม่ครูอาจารย์ เพื่อเป็นเสบียงบุญสะสมบุญบารมีให้กับชีวิตและครอบครัว โดยมีโครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบสาม เมตร พร้อมอาคารอเนกประสงค์สูงประมาณ สิบสอง เมตร ความสูงโดยรวมประมาณอาคาร สิบ ชั้น โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการน้อมบูชาธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในโอกาสครบวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ โดยอนุสรณ์ที่ระลึกแห่งนี้สามารถใช้ประโยชน์ในการประกอบศาสนกิจ เป็นศูนย์ศึกษาเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับสายพระป่ากรรมฐาน รวมไปถึงสถานที่ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตามปฏิปทา พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และเป็นพื้นที่สนับสนุนงานสาธารณกุศล และพัฒนาสังคมสืบต่อไป